If you're gonna be cool with it, cool with it, girl, you should know. I could be cool with it, cool with it, take it.
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภานันท์ศรีประไพพงศ์อยู่ชั้นม.4/3 เลขที่ 12 วันนี้ก็จะมาพูดคุยในหัวข้อเรื่องจำนวนจริงรอบตัวฉัน จำนวนจริงก็คือจำนวนที่สามารถระบุตำแหน่งบนเส้นจำนวนได้ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้ ไม่ว่าจะเป็นทศนิยมที่มีที่สิ้นสุด เช่น 2.5 9.73 ทศนิยมซ้ำ เช่น 3.3 ซ้ำไปเรื่อยๆ แล้วก็ทศนิยมไม่ซ้ำไม่รู้จบ เช่น 2.78946352 ไปเรื่อยๆ โดยจำนวนจริงแบ่งเป็น 2 ประเภทก็คือจำนวนตรรกยะ คือจำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ รวมถึงทศนิยมซ้ำ แล้วก็ทศนิยมรู้จบด้วย เช่น 1ส่วน2ลบ3 4.35 ต่อไปก็คือจำนวนอตรรกยะ คือจำนวนที่ไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ รวมถึงทศนิยมไม่ซ้ำไม่รู้จบด้วย เช่น รากที่รูท2ค่าพาย จำนวนจริงรอบตัวก็เช่น ใบเสร็จเวลาเราซื้อของก็จะมีทั้งจำนวนเต็มแล้วก็หรือทศนิยมด้วยเป็นตรรกยะ บัตรคิวเข้าธนาคารหรือว่าสถานที่ต่างๆ ก็เป็นจำนวนเต็ม ปฏิทินมีจำนวนเต็ม เลขทะเบียนรถก็เป็นจำนวนเต็ม สลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นจำนวนเต็ม ตัวเลขบนธนบัตรก็เป็นจำนวนเต็ม การวัดความยาวหรือว่าชั่งน้ำหนัก เป็นจำนวนเต็มหรือว่าทศนิยม หน้าปัดนาฬิกาเป็นจำนวนเต็ม วันหมดอายุของสินค้าต่างๆ เป็นจำนวนเต็ม แล้วก็เลขที่จดแจ้งบนฉลากสินค้าก็เป็นจำนวนเต็ม ชอบหัวข้อเศษส่วนพหุนาม เศษส่วนพหุนามก็คือเศษส่วนที่มีตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนเป็นพหุนาม เหมือนเอาเศษส่วนแล้วก็พหุนามมารวมกัน ดังนั้นเศษส่วนของพหุนามก็จะสามารถใช้สมบัติต่างๆ ของเศษส่วน แล้วก็สมบัติต่างๆ ของพหุนามมาใช้ในการคำนวณจัดรูป โดยสามารถนำไปต่อยอดในการแก้สมการแล้วก็สมการได้ ชอบเพราะว่าหลักการมันก็คล้ายๆ กับการดำเนินการของเศษส่วนจำนวนเต็ม แต่แค่ต้องใช้การแยกตัวประกอบในการจัดรูปรวมด้วย คือช่วงแรกก็จะมึนๆนิดหน่อย แต่ว่าพอจับทางได้ก็สนุกดี ขอบคุณค่ะ